ทุกคนครับ เคยสงสัยไหมครับทำไมผมชอบฮักดอย ซึ่งฮักดอยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ มันก็เห็นแม่ริมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนอยู่ตอนนี้นะ ก็คือฮักดอยเนี่ย เขาห้องน้ำสะอาดมาก ไปดูกันครับ พอเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่3คู่นะงั้นเขาจะเน้นเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูคู่แรกก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องที่เขาปิดไว้นะครับ แสดงว่าไม่มีคนนะ เปิดกลอนมาดูนะครับ เปิดมา เขาไม่มีน้ำอุ่นนะครับ แต่ว่าห้องน้ำแบบสะอาดสุดๆนะครับ มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ นี่เป็นอ่างน้ำคู่เลยนะครับ ก็ถือว่าสะอาดสุดๆเลยนะ พอมามุมด้านซ้ายนะครับ ก็จะมาเจอกับ ที่นี่นะครับ ที่นี่เขาจะให้ถอดรองเท้าด้วยนะ ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาดูห้องแรกนะครับ อันนี้ผมเดานะ เป็นห้องอาบน้ำ สวยเลยนะครับ เปิดไฟดูนะฮะ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ห้องหนึ่งนะครับ ติดกันก็มีโถฉี่ด้วยนะ สะอาดมากนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะที่นี่ ก็ห้องชักโครกนะครับ มีพรมด้วยนะครับ เหมือนโรงแรมเลยนะทุกคน มีชู่ให้พร้อมแล้วก็กลิ่นดีมากนะ ผมยอมรับเลย ส่วนห้องนี้นะครับ ก็ทางเดินจะสวยหรูหน่อยนะ ก็ใส่รองเท้าเหมือนเดิม ที่นี่สะอาดมากนะ เปิดมานะครับ ก็จะเจอชักโครก อันนี้ก็มีพรมนะครับ ก็กลิ่นดีเหมือนเดิม อ๋อ ความลับของเขาก็คือนี่ เขาแขวนใบเตยไว้ตรงหน้าห้องนะ โอ้ มีหน้าสุดยอดเลย แล้วก็มีกระจกอ่างล้างหน้านะครับ ห้องนี้ก็จะเป็น ชักโครกเหมือนกัน ฝั่งที่เป็นสวยๆจะเป็นชักโครกคู่เลยนะ แล้วก็มีใบเตยทุกห้อง นี่นะครับการสำรวจห้องน้ำของฮักดอยนะ ซึ่งผมชอบห้องน้ำที่นี่นะครับ แล้วก็ลานเขาก็สวยมากนะ ถึงจะไม่ได้อยู่ที่บนดอยสูงนะ แต่ผมว่า หลายคนที่มีประสบปัญหากับ การแคมป์แล้วก็ ห้องน้ำไม่สะอาดนะ ที่นี่ตอบโจทย์นะครับ ไปดูบรรยากาศโดยรอบกันดีกว่าครับ